ครั้งที่แล้ว33เช็คแล้วเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงครับ เดี๋ยวอยู่ก่อนนะเดี๋ยวผมสอนก่อนแล้วเดี๋ยวผมเช็คท้ายคาบอีกทีนึง ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องพวกประเภทของเครื่องเชื่อมนะครับ ว่า ประเภทของเชื่อมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมีเชื่อมไฟฟ้า มีเชื่อมติ๊กมีเชื่อมมิกมีเชื่อมอะไรบ้าง วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องของเครื่องเชื่อมนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
สุภกิจโพจารย์เขาเข้านะครับแต่ลำโพงเขาไม่ได้ยินนะครับเวลาเช็คชื่อ
โอเค โอเค ได้ครับผมมีเช็คผมรู้สึกผมมีเช็คให้แล้วนะ
โอเคครับ
ครับ เขาบอกว่าการเชื่อมอาร์คด้วยลวดหุ้มฟักนะครับ หลักการของมันนะครับเขาบอกการเชื่อมไฟฟ้านั้นมีมานานแล้วนะครับ โดยใช้การซ่อมแซมชิ้นส่วนโลหะนะครับ จากบันทึกนะครับ พบว่าในปีนั้นในปี 1881 นะครับ ได้ค้นพบการเชื่อมโลหะแบบหลอมละลายเป็นครั้งแรกนะครับ โดยมีการพัฒนาต่อมาในปี 1892 นะครับ ได้นำแกนลวดไอคนนี้ชื่ออะไรสเวียนคอฟนะครับ ได้นำแกนลวดนะครับ มาใช้แทนแท่งคาร์บอนนะครับ และให้ตัวลวดคาร์บอนหลอมละลายนะครับ ตัวมันเองนะครับ เพื่อเป็นรอยเชื่อมครั้งแรกต่อมานะครับแคปเวิร์กนะครับ ได้พบ การนำสารพอกหุ้มแกนลวดนะครับ มาเชื่อมนะครับทำให้การเชื่อมมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพของรอยเชื่อมมากขึ้น โดยพอค้นพบไปเรื่อยๆนะครับทำให้การใช้หรือว่าการผลิตลวดเชื่อมชนิดสารพอกหุ้มมีใช้อยู่กว้างขวางเลย ในปัจจุบันนะครับ นอกจากยังมีการคิดค้นกระบวนการเชื่อมไฟฟ้าที่แปลกใหม่อีกมากมายนะครับ เช่น การเชื่อมไฟฟ้าแบบมิกแม็กนะครับ แบบฟักคอแบบติ๊กแบบเชื่อมใต้ฟักแบบพลาสมานะครับ หรือว่าจะเป็นแบบที่เรากำลังที่เจอบ่อยๆนะครับ ก็คือ เชื่อมไฟฟ้าที่เขาเรียกกันว่า SMAW หรือว่า เชื่อมอาร์คด้วยลวดหุ้มฟักนะครับเขาบอกว่าเชื่อมอาร์คด้วยลวดหุ้มฟักหมายถึงกระบวนการเชื่อมที่ได้รับความร้อนจากการอาร์คระหว่างลวดเชื่อมกับชิ้นงานครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นจากการอาร์คครับมีอุณหภูมิสูงประมาณ 6,000 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ หรือว่า 3,316 องศาเซลเซียสนะครับ เพื่อหลอมละลายโลหะให้ติดกันนะครับทำให้ชิ้นงานกับลวดเชื่อมที่บริเวณการอาร์ครวมกันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันคือรอยเชื่อม ส่วนสารพอกหุ้มที่เรียกกันว่าฟักนะครับ เมื่อได้รับความร้อนนะครับ จะกลายเป็นควันปกคลุม รอยเชื่อมป้องกันแก๊สออกซิเจนเข้าไปรวมตัวกับน้ำโลหะเหลวนะครับ และฟักยังทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งคือดึงสิ่งสกปรกนะครับ หรือสารมลทินที่มาจากน้ำโลหะ เมื่อเย็นตัวฟักจะแข็งและเปราะนะครับ เรียกว่าสแลกนะครับ อันนี้ก็เป็นการเชื่อมหรือว่าเป็นรูปภาพการเชื่อมแบบลวดหุ้มฟักหรือว่า SMAW นะครับ เรามาดูตรงแท่งนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าแกนลวดเชื่อมนะครับเนี่ย อันนี้ที่เขาชี้เขาบอกมันเป็นแกนลวดเชื่อมส่วนด้านนอกตรงนี้ คือสารพอกหุ้มฟัก ตรงด้านในนะครับเขาเรียกน้ำโลหะเหลวนะครับ พอลึกลงไปนะครับเมื่อเราได้น้ำโลหะเหลวใต้ของมันก็คือบ่อหลอมละลายนะครับ ลูกศรนี้ชี้ก็คือ เนื้อโลหะเชื่อมอันนี้ก็เป็นชิ้นงานนะครับ แล้วก็มีสแลก แล้วก็มีแก๊สปกคลุมนะครับที่อยู่บริเวณผิวนอกนะครับ เครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับ เครื่องเชื่อมไฟฟ้าที่ได้จากการใช้งานเชื่อมนะครับปัจจุบันมีหลายชนิดมากเลยนะครับโดยจะมีลักษณะทั่วไปแบ่งได้เป็น3ชนิด ขออภัยครับก็คือมี3ลักษณะก็คือ1กระแสไฟฟ้าเชื่อมที่สูงแต่แรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำ2ขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าอยู่ระหว่าง 50-80 โวลต์3สามารถควบคุมขนาดของ กระแสไฟเชื่อมได้นะครับ เขาบอกลักษณะพื้นฐานนะครับแบ่งได้เป็น2ชนิดก็คือเครื่องเชื่อมชนิดแรงดันไฟฟ้าคงที่ เครื่องเชื่อมชนิดไฟฟ้าแรงดันคงที่จะเป็นเครื่องเชื่อมที่ให้แรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับเรียบซึ่งคงที่แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะไม่เปลี่ยนแปลงตามขนาดของกระแสไฟเชื่อมนะครับใช้กับเครื่องเชื่อมกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัตินะครับและผลิตเฉพาะกระแสไฟตรงเท่านั้น อันนี้จำไว้นะครับแบบแรงเคลื่อนไฟฟ้าชนิดคงที่ผลิตเฉพาะกระแสไฟตรง ซึ่งอาจจะเป็นชนิดของเครื่องเชื่อม แบบหม้อแปลงของกระแสไฟฟ้านะครับ เครื่องเชื่อมเรียงกระแสนะครับหรือว่าชนิดขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นแสดงลักษณะความสัมพันธ์ของแรงเคลื่อนไฟฟ้า และกระแสไฟฟ้าเชื่อมนะครับของเครื่องเชื่อมชนิดแรงดันไฟแรงเคลื่อนที่ไฟฟ้าคงที่นะครับก็จะสังเกตได้ว่า คือมันจะคงที่อยู่ตลอดเลยนะครับ เขาว่าหนึ่งคือระยะอาร์คที่ยาว2ระยะอาร์คปกติ3ระยะอาร์คสั้นนะครับดูนะครับคือแรงดันไฟฟ้าเนี่ยคงที่ตลอดเลยมันจะอยู่แค่ประมาณ30 31 32ประมาณนี้นะครับก็คือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ยังคงที่อยู่นะครับ เมื่อมีอันนั้นแล้วก็มีอันนี้ครับก็คือแรงเครื่องเชื่อมไฟฟ้าชนิดกระแสไฟฟ้าคงที่เครื่องเชื่อมชนิดนี้นะครับก็ใช้กับเครื่องเชื่อมธรรมดานะครับที่ใช้ลวดเชื่อมหุ้มฟักนะครับหรือว่าเชื่อมติ๊กเครื่องเชื่อมที่ใช้กับลวดเชื่อมคาร์บอนอาร์คนะครับเครื่องเชื่อมที่ใช้กับ ลวดเชื่อมเซาะร่องหรือและเครื่องเชื่อมที่ใช้กับเชื่อม สลักอาร์คนะครับเครื่องเชื่อมกระแสไฟฟ้าชนิดคงที่นะครับจะมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงสุดนะครับเมื่อไม่มีกระแสไฟฟ้าหรือว่ากระแสไฟฟ้าเป็นศูนย์ และแรงเคลื่อนไฟฟ้าจะลดลงก็ต่อเมื่อกระแสไฟนะครับกระแสไฟเชื่อมเพิ่มขึ้นภายใต้การเชื่อมปกตินะครับแรงเชื่อมภายในวงจรนะครับอยู่ในช่วง 20-40 โวลต์ ในขณะที่แรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ วงจรอยู่ที่ 60-80 โวลต์ เครื่องเชื่อมชนิดกระแสไฟฟ้าคงที่นะครับ มีทั้งชนิดกระแสไฟฟ้าตรงและสลับ แบบเมื่อกี้นะครับ ใช้ได้กระแสตรงอย่างเดียว แต่แบบนี้ใช้ได้ทั้งตรงและสลับนะครับ หรือมีทั้งกระแสไฟฟ้าตรงและกระแสไฟฟ้าสลับรวมกัน เครื่องเชื่อมชนิดกระแสไฟฟ้าคงที่นี้นะครับ สามารถนำไปใช้กับกระบวนการเชื่อมแบบลวดหุ้ม ฟักที่หุ้มสามารถนะครับ เปลี่ยนแปลงกระแสไฟฟ้าเชื่อมได้โดยเปลี่ยนแปลงระยะอาร์คโดยที่ไม่ต้องตั้งกระแสไฟเชื่อมที่เครื่องเชื่อมใหม่นะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าสามารถเชื่อมได้หลายระดับเลยตอนแรกนะครับ พอเชื่อมไปนะครับ จากระยะอาร์คที่ยาวนะครับ ไฟอยู่ประมาณ100 120พอเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ ระยะอาร์คปกติปุ๊บกระแสไฟฟ้าลงมาที่100และพอกระแสไฟฟ้า พอระยะอาร์คที่สั้นนะครับ กระแสไฟฟ้าลงมาอยู่ที่ประมาณ70เลย จะเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่อย่างไอ้เครื่องเชื่อมเมื่อกี้นะครับ กระแสไฟฟ้าจะเรียบอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนแปลงได้แต่เปลี่ยนแปลงน้อยนะครับ แล้วอันนี้สามารถใช้ได้ทั้งกระแสไฟฟ้าตรงและกระแสไฟฟ้าสลับนะครับ ถ้าเป็นชนิดแบบกระแสไฟฟ้าคงที่นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับ แบ่งได้เป็น4ประเภทนะครับ ก็คือเครื่องเชื่อมแบบหม้อแปลงไฟฟ้า เครื่องเชื่อมแบบหม้อแปลง เครื่องเรียงกระแส แบบที่3ก็คือเครื่องเชื่อมแบบ generator แล้ว4นะครับ เครื่องเชื่อมแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ1เครื่องเชื่อมแบบหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ เครื่องเชื่อมแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องเชื่อมที่ผลิตกระแสไฟฟ้าสลับออกมาในการใช้งานเชื่อมนะครับ โดยมีหม้อแปลงไฟฟ้าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ นิยมใช้กันมาก เนื่องจากมีราคาถูก น้ำหนักเบานะครับ มีขนาดเล็กกว่าเครื่องเชื่อมแบบอื่นๆนะครับ หลักการการทำงานของเครื่องเชื่อมแบบหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ โดยการนำกระแสไฟฟ้าที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงป้อนเข้าสู่ลวด ขดลวดปฐมภูมินะครับ และจ่ายออกทางขดลวดทุติยภูมิ ซึ่งเป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำนะครับ กระแสไฟฟ้าเชื่อมสูง ส่วนหม้อแปลงในเครื่องเชื่อมก็เหมือนกันนะครับ หม้อแปลงไฟฟ้าทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็น เครื่องเชื่อมแบบหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ รูปก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือลักษณะภายในของเครื่องเชื่อมกระแสไฟฟ้าสลับนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆ โดยที่ตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ขดลวดปฐมภูมิใช่ไหมครับ พอเข้าไปนะครับ มันก็กลายเป็นเส้นแรงแม่เหล็ก เมื่อเข้าไปเสร็จก็กลายเป็นขดลวดปฐมภูมิ ด้านปฐมภูมิ กระแสไฟฟ้าเข้านะครับ แล้วก็นำไปเชื่อม แล้วก็เป็นด้านทุติยภูมิ ก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไซเคิลหรือว่าเป็นวัฏจักรของมันนะครับ เขาบอกส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องเชื่อมแบบหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ก็มีดังนี้ครับ มีแกนเหล็ก มีขดลวดปฐมภูมิ แล้วก็มีขดลวดทุติยภูมิ ไอ้แกนเหล็กเนี่ยมันเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ที่ผสมสารซิลิคอนบางๆ อาจเป็นชั้นมีฉนวน ซึ่งทำจากกระดาษหรือว่า วานิชนะครับ กั้นระหว่างแผ่นนะครับ เพื่อไม่ให้เส้นแรงแม่เหล็กนะครับ ที่เกิดขึ้นเรียงกันได้ดีนะครับ ไม่ให้เกิดกระแสไหลวน และทำให้ไม่เกิดความร้อนในตัวเครื่องเชื่อมนะครับ ขดลวดปฐมภูมิขดลวดปฐมภูมิก็คือเป็นขดลวดขนาดเล็กนะครับพันอยู่รอบแกนเหล็กนะครับซึ่งมีจำนวนมากปลายขดลวดทั้งสองเส้นนะครับจะต่อเข้ากับแหล่งกระแสไฟนะครับ จากภายนอกเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดนะครับจะทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กนะครับไหลวนรอบแกนเหล็กนั้นนะครับ แล้วก็ขดลวดทุติยภูมิขดลวดทุติยภูมิเนี่ยเป็นขดลวดขนาดใหญ่มีจำนวนพันรอบแกนน้อยกว่าขดลวดทุติยภูมิที่ขดลวดทุติยภูมินะครับ ขออภัยครับ อันนี้เป็นขดลวดขนาดใหญ่มีจำนวนพันรอบแกนน้อยกว่าขดลวดปฐมภูมิแต่ที่ขดลวดทุติยภูมิที่พันรอบอยู่นั้นนะครับจะมีเส้นแรงแม่เหล็กซึ่งเกิดจากการเหนี่ยวนำของลวดปฐมภูมิไหลผ่านนะครับทำให้เกิดความต้านทานในตัวนำต่ำนะครับ และมีกระแสไฟสูงซึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในการเชื่อมการปรับกระแสไฟของเครื่องเชื่อมแบบหม้อแปลงไฟฟ้านะครับมีด้วยกันอยู่2แบบก็คือการปรับด้วยวิธีกลโดยมีเครื่องปรับกระแสไฟฟ้าแบบต่อเนื่องซึ่งเป็นแบบเคลื่อนที่นะครับแกนเหล็กหรือว่าเคลื่อนที่ขดลวดในหม้อแปลงอีกหนึ่งวิธีเลยก็คือการปรับด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ทันสมัยโดยต่อกับวงจรไฟฟ้าควบคุมเข้ากับหม้อแปลงไฟฟ้านะครับซึ่งวงจรจะเข้าควบคุมกระแสไฟที่ออกการปรับกระแสไฟนะครับทำได้โดยครับหมุนปุ่มขนาดเล็กที่หน้าปัดของเครื่องเชื่อมนะครับและยังสามารถปรับกระแสไฟฟ้าได้ต่ำสุดถึงสูงสุดเลย อันนี้ก็เป็นลักษณะการปรับกระแสไฟฟ้าจากเครื่องเชื่อมหม้อแปลงไฟฟ้านะครับก็มีสกรูปรับอันนี้สมมติเป็นสี่เหลี่ยมเมื่อกี้คือหม้อแปลงถูกไหมครับอันนี้หัวจับลวดเชื่อม ตัวนี้คือชิ้นงานอันนี้คือขดลวดทุติยภูมิอันนี้เป็นพวกพลังงานเข้านะครับ สองนะครับ ก็คือเครื่องเชื่อมแบบหม้อแปลงแบบเครื่องเรียงกระแสเป็นเครื่องเชื่อมทีนี้นะครับผลิตได้เฉพาะกระแสไฟฟ้าสลับเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องจำไว้ด้วยผลิตได้กระแสไฟฟ้าสลับเท่านั้นซึ่งจะให้ประสิทธิภาพในการเชื่อมที่ดีเฉพาะลวดเชื่อมบางชนิดเท่านั้นนะครับแต่ไม่เหมาะกับลวดเชื่อมอีกหลายชนิด เขาบอกเครื่องเชื่อมทีนี้นะครับจะมีการเรียงกระแสนะครับซึ่งทำหน้าที่เปลี่ยนกระแสไฟฟ้าสลับให้เป็นกระแสไฟฟ้าตรง ซึ่งเป็นส่วนของเครื่องซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องเชื่อมนะครับได้แก่ไดโอดนะครับทำหน้าที่จำกัดให้อิเล็กตรอนนะครับไหลไปในทิศทางเดียวกันคือขั้วบวกไปขั้วลบเครื่องเรียงกระแสที่ใช้จากเครื่องเชื่อมนะครับมีทั้งแบบซิลิคอน ไดโอดนะครับและซีลีเนียมไดโอดนะครับ เขาบอกสำหรับซีลีเนียมไดโอดนะครับเป็นแผ่นเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมเคลือบด้วยซีลีเนียมแผ่นนะครับซึ่งซ้อนเป็นอยู่ชั้นๆนะครับซึ่งใช้พื้นที่น้อยกว่าซิลิคอนไดโอดอันนี้ก็เป็นรูปภาพของมันนะครับ รูปภาพของซีลีเนียมไดโอดนะครับ ต่อมาเมื่อกี้เรารู้จัก2แบบไปแล้วอันนี้เป็นแบบที่3นะครับก็คือเครื่องเชื่อมแบบ generator เขาบอกเครื่องเชื่อมแบบ generator คือเครื่องเชื่อมที่สามารถผลิตไฟฟ้ากระแสตรงมาใช้ในกระแสไฟฟ้าเชื่อมที่ผลิตได้แตกต่างตามขนาดของเครื่องนะครับแบ่งได้เป็น2แบบนะครับคือแบบใช้มอเตอร์ไฟฟ้า นะครับแล้ว ไอแบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นต้นกำลังนะครับ แบบที่ใช้เครื่องยนต์เป็นต้นกำลัง โดยเครื่องยนต์ที่ใช้นะครับ เป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนและก็ดีเซลนะครับสำหรับแบบที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะเหมาะกับใช้โรงงาน ส่วนแบบที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ เหมาะกับใช้งานภาคสนาม หรือว่ากระแสไฟฟ้าที่เข้าไม่ถึงนะครับ หรือเราไปที่ที่กันดารมากเลย ไม่มีกระแสไฟนะครับ โดยถ้างั้นเราก็ต้องใช้เครื่องเชื่อมแบบที่เป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลนะครับ หรือว่าเป็นเครื่องยนต์แบบที่เครื่องยนต์เป็นต้นกำลังนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าไอ้เครื่องยนต์แบบต้นกำลังเนี่ยเหมาะสำหรับงานภาคสนามที่ไม่มีกระแสไฟฟ้า หรือว่าเป็นที่ที่ไกลๆนะครับ โดยเครื่องเชื่อมชนิดนี้ครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก และเครื่องยนต์นะครับ จะระบายความร้อนด้วยอากาศหรือน้ำนะครับ ซึ่งมีกระแสไฟฟ้านะครับ ตรงและกระแสไฟฟ้าสลับ โดยในปัจจุบันนะครับ เครื่องเชื่อมจำนวนมากใช้ระบบไฟฟ้าประมาณ 220 โวลต์ และสามารถนำไปใช้กับเครื่องมือและแสงสว่างได้อีกด้วย อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เครื่องยนต์แบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นเครื่องเชื่อมนะครับที่พัฒนาล่าสุดนะครับ ขนาดเล็ก มีน้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายได้สะดวก การทำงานของระบบอินเวอร์เตอร์คือการแปลงกระแสไฟฟ้าสลับมาเป็นกระแสไฟฟ้าตรง คือระบบแหล่งจ่ายกำลังนะครับ ที่เปลี่ยนศักดา input นะครับ เป็นกระแสไฟฟ้าสลับให้เป็นสัญญาณ output ซึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าตรงและสามารถกำหนดขนาดของความถี่ให้คงที่หรือเปลี่ยนแปลงก็ได้ โดยเปลี่ยนแปลง output ที่เกิดขึ้นจาก input และ output นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงนะครับ โดย input และ output นะครับ ระบบนี้นะครับ สามารถควบคุมให้อัตราการขยายตัวของอินเวอร์เตอร์มีขนาดคงที่และสามารถควบคุม PWM ได้ด้วยนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
เช็คชื่อยังครับ
เดี๋ยวเช็คอีกรอบครับ
อ๋อครับผมโอเคครับ
อันนี้ก็คือเครื่องเชื่อมไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงขั้วสายเครื่องเชื่อมจากขั้วหนึ่งเป็นอีกขั้วหนึ่งนะครับ เพื่อคุณภาพในการใช้งานเชื่อมนะครับ การเปลี่ยนขั้วสายนะครับทำได้โดยนะครับ เปลี่ยนขั้วสายเครื่องที่เครื่องเชื่อม แต่รุ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนขั้วแล้วนะครับ โดยใช้ตัดสวิตช์อยู่ด้านหน้าของเครื่องเชื่อมแทนกระแสไฟฟ้าสลับนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนขั้วสายเชื่อมนะครับ เนื่องจากกระแสไฟฟ้าสลับนะครับ มีการเปลี่ยนขั้วในหลาย ๆ ครั้งต่อวินาทีนะครับ จึงไม่ต้องคำนึงถึงสายขั้วเชื่อม แต่เครื่องเชื่อมไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าตรงนะครับ ต้องมีการเปลี่ยนขั้วอยู่2แบบนะครับ ก็คือแบบนี้ อันนี้เป็นชนิดกระแสไฟฟ้าตรงที่ขั้วลวดเชื่อมต่อกับขั้วลบนะครับ หรือว่า DCEN นะครับ โดยวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ต่อขั้วตรง โดยชิ้นงาน สมมุติชิ้นงานเราเป็นบวกนะครับ ต่อด้วยลวดเชื่อมที่เป็นลบ การเชื่อมที่นี้นะครับ จะให้ความร้อนจากการอาร์คอยู่ประมาณ2ใน3 2ใน3นะครับ จะอยู่กับชิ้นงานนะครับ อีก1ใน3นะครับ จะอยู่ที่ปลายลวดเชื่อมนะครับ เท่ากับว่ามี3ส่วนนะครับ ที่ถ้า2ใน3นะครับ จะอยู่ที่ชิ้นงาน แล้วก็1ในอีก1นะครับ จะอยู่ที่ปลายลวดเชื่อมครับ เหมาะสำหรับชิ้นงานที่มีขนาดชิ้นงานเหล็กที่มีขนาดหนามากๆนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือ DC ลบนะไอ้ DCEN นะครับ โดยวงจรกระแสชนิดนี้นะครับ ความร้อนจะอยู่2ใน3จะอยู่ที่ปลายลวดเชื่อม และ1ใน3จะอยู่ที่ชิ้นงานนะครับ เหมาะกับชิ้นงานที่ไม่หนามาก อันนี้แตกต่างกันนะครับ อย่างเมื่อกี้ DC EN นะครับ ไอชิ้นงานอ่ะจะไอตัวชิ้นงานนะครับ จะมีไฟฟ้าอยู่ที่ความร้อนนะครับ อยู่ที่2ใน3แต่ถ้าเป็นลวดเชื่อมนะครับ อยู่ที่1ใน3แต่ต่างกันนะครับ จาก DC EP นะครับ โดยที่ความร้อน2ใน3นะครับ จะอยู่ที่ลวดเชื่อมและ1ใน3นะครับ จะอยู่ที่ชิ้นงานนะครับ การใช้งานก็แตกต่างกันนะครับ อย่าง DCEN นะครับ ก็คือใช้สำหรับ งานไอชิ้นงานนะครับที่ไม่หนาที่หนามากนะครับ แต่ถ้าเป็น DCEP นะครับ จะเหมาะกับชิ้นงานที่ไม่หนามากนะครับ อ่ะ duty cycle duty cycle ก็คืออะไร คือรอบการทำงานนะครับ หมายถึงความสามารถในของเครื่องเชื่อมในการอาร์คกับเวลานะครับ ทั้งหมดได้กำหนดเวลาไว้เป็นมาตรฐาน 10 นาทีนะครับ เขาบอกว่าหลักการพิจารณาเครื่องเชื่อม การเลือกเครื่องเชื่อมนะครับ เพื่อนำไปใช้งานต่างๆครับ ผู้ใช้นะครับจำเป็นต้องใช้ให้เหมาะสมนะครับ พิจารณาดังนี้หนึ่งเลยคือขนาดของกระแสไฟเชื่อมที่ต้องการใช้งาน2ชนิดของกระแสไฟฟ้านะครับ ที่สามารถจัดหามากับเครื่องเชื่อมได้3องค์ประกอบเกี่ยวกับความสะดวกสบายแล้วประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้กับงานเชื่อมไฟฟ้า มีอะไรบ้างก็มี1หัวจับลวดเชื่อม2สายเชื่อมนะครับ3อุปกรณ์ยึดจัดสายดินนะครับ4อุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันอันตราย5อุปกรณ์ป้องกันทำความสะอาดนะครับ1หัวจับลวดเชื่อมหัวจับลวดเชื่อมก็คืออุปกรณ์นะครับสำคัญเลยที่ใช้ในงานเครื่องเชื่อมไฟฟ้า มีหน้าที่จับลวดเชื่อมไฟฟ้า และเป็นมือถือขณะเชื่อมนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้านะครับ จากสายเชื่อมไปยังสู่ลวดเชื่อมอีกด้วยนะครับ โดยหัวจับนะครับมีอยู่หลากหลายขนาด ภายในนะครับทำด้วยทองแดงและบางส่วนของปากคีบทำด้วยทองเหลืองนะครับ การใช้ทองแดงและทองเหลืองนะครับทำให้เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าที่ดี และมีทำให้เกิดการถ่ายเทความร้อน ป้องกันไม่ให้เกิดการหลอมละลายติดกับแกนลวดในขณะที่เกิดความร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวจับลวดเชื่อมนะครับ ก็จะมี สปริงกดลวดเชื่อมตัวนี้ไว้กดนะครับ อันนี้ก็เป็นด้ามจับนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องจับลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับ ต้องเวลาใส่ก็ต้องใส่ให้เข้าไปนะครับ มันจะบังคับลงนะครับ เป็นลงล็อกของมันเลยนะครับ ถ้าสมมติเราไม่ลงล็อกนะครับลวดเชื่อมก็จะเอียงไปเอียงมานะครับ ก็เพราะฉะนั้นเวลาเราจับลวดเชื่อมนะครับ ก็ต้องจับให้มันลงล็อกนะครับ เขาบอกว่าในปากคีบของลวดเชื่อมเนี่ยมีร่องจับลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นตัวกำหนดมุม ของลวดเชื่อมไฟฟ้าตามความต้องการ ส่วนภายนอกที่เป็นมือจับ หุ้มนะครับ ฉนวนด้วยฉนวนกับความร้อนและไฟฟ้าเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสายเชื่อมนะครับ สายเชื่อมมาทำหน้าที่นำกระแสไฟฟ้าเชื่อมนะครับ ที่ได้จากการผลิตเครื่องเชื่อมไปสู่บริเวณอาร์คโดยสายเชื่อมนะครับ ที่ใช้ในวงจรเชื่อมนะครับ มีอยู่2สายคือสายดินและสายเชื่อม ส่วนปลายสายดินนะครับ จะต่อเข้ากับที่จับยึดชิ้นงานนะครับ โดยส่วนสายเชื่อมนะครับ จะต่อเข้ากับลวดจับชิ้นงาน อันด้านซ้ายนะครับ เป็นสายดิน อันด้านขวาเป็นหัวจับลวดเชื่อมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ยึดสายดินนะครับ ถ้าสมมุติเราต่อแค่หัวเชื่อมนะครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ ต้องมีสายดินด้วยนะครับ เขาบอกอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ ใช้ยึดต่อกับสายดินนะครับเป็นอุปกรณ์จับยึดสายดินชนิดนี้ทำด้วยวัสดุนำไฟฟ้า เช่นทองแดงนะครับ เป็นต้นโดยอุปกรณ์โดยทั่วไปอุปกรณ์เนี่ยจะมีประกอบด้วยสปริงนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานแน่น ถ้าจับยึดชิ้นงานไม่แน่นนะครับ ความต้านทานที่เกิดจากการอาร์คนะครับ จะไม่หลอมนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ safety เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งครับ โอเคมาแล้ว ต่อไปก็คืออุปกรณ์ safety นะครับ อุปกรณ์ safety เนี่ยมันต้องใส่อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหน้ากาก เป็นชุด หรือว่าเป็นอะไรพวกนี้นะครับ เป็นรองเท้า safety อะไรพวกนี้ อันหนึ่งเลยก็คือหน้ากากเชื่อม หน้ากากเชื่อมนะครับ แบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือแบบมือถือกับแบบเต็มตัวเต็มหัวนะครับ เต็มศีรษะ แบบมือถือก็ทั่วไปนะครับ ก็คือใช้มือข้างหนึ่งถือ อีกข้างหนึ่งเชื่อมนะครับ โดยแบบเนี้ยเหมาะสำหรับงานที่แค่เดินแนวปกติไม่ยากมากนะครับ แต่ถ้าสมมติใช้เป็นแบบ ถ้าสมมุติเมื่อเรา งานเชื่อมยากขึ้นนะครับ ต้องใช้ประคับประคองครับ แนะนำใช้เป็นแบบ สวมเต็มใบมากกว่านะครับ โดยที่ภายในตัว หน้ากากนี้นะครับ จะมีแผ่นดำๆนะครับ เพื่อป้องกันแสง UV ที่เข้าไปส่องในตานะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากดวงตาด้วย อันนี้ก็เป็นแบบสวมหัวนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็คือจะมีตัวข้างหลังเป็นตัวล็อกนะครับ ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบมือถือก็คือใช้มือถืออย่างเดียวในข้างหนึ่งเชื่อม ถ้าแบบนี้ก็คือจะเหมาะ จะถนัดมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นพวกชุดหนังถุงมือหนังนะครับปลอกแขนปลอกขานะครับ ถ้ากลัวร้อนนะครับ ก็แนะนำให้ใส่อย่างนี้แต่ถุงมือแนะนำให้ใส่อยู่แล้วครับ เพื่อป้องกันความร้อนที่เกิดจากชิ้นงานนะครับ มาสู่มือเรานะครับ อันนี้ชุดทำความสะอาดก็มีค้อนเคาะสแลกนะครับ ไว้พอเราเชื่อมไปนะครับ ไว้เคาะตอนเราเชื่อมเสร็จนะครับเคาะให้สแลกมันออกนะครับ พอเมื่อเราเคาะเสร็จแล้วนะครับ ให้ใช้แปรงลวดนะครับ ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นครีมจับชิ้นงานร้อนโดยทั่วไปนะครับ เวลาเราเชื่อมเสร็จนะครับ ไม่มีใครเอา มือไปจับนะครับ ถึงแม้จะใส่ถุงมือก็ตามมันก็ยังร้อนอยู่นะครับ ควรมีครีมจับชิ้นงานร้อนนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใครเข้ามาใหม่เดี๋ยวเช็คชื่อให้อีกรอบนึงครับ